ใน TikTok ไม่มีอยู่แล้ว
ถ้าไม่มีงั้นก็ใช้ตัวนี้จบ
ทีเนี้ย Facebook เช็คให้หน่อยเข้ามา
อ่า
Facebook มีอะไรอยู่ไหม อันนี้ก็จะเป็นตัวดูนะครับ ทีนี้เราจะดูได้ไงว่ามีคนดูอยู่หรือเปล่า
ไม่เห็นขึ้นเลย ไม่เห็นมีอะไรจ้ะ มึงไลฟ์ใครเนี่ย เราจะให้ใครดูเนี่ย
นี่เริ่มแล้วเหรอ แล้ว YouTube อ่ะมันต้องมีวิ่งบ้างแหละ เออไม่เห็นมันบอกอะไรเราเลยว่านี่ไลฟ์สดอยู่นะ
เออ ไม่เห็นเลย
กูไลฟ์เรื่องอะไรเนี่ย ต้องไลฟ์กับใครอยู่เนี่ย
คุยได้เซฟไหนเนี่ย ไม่เห็นไม่อะไรที่กูรู้